โอเคนะครับผมอยู่กับผมวันนี้นะผม ART com นะครับผมก็วันนี้กับเกมที่มีชื่อว่า Otherworld Legends นะครับซึ่งในวิดีโอวิดีโอนี้เราจะมาสอนปลดล็อกช่องตรงกลางแห่งพลังภพภูมิกันนะครับว่า ปลดล็อกยังไงนะครับโอเคก่อนจะไปสอนปลดล็อกเนี่ย เออคือจะมาบอกอะไรแป๊บหนึ่งนะครับก็คือจะมาสอนจะมาบอกกันนะว่าพลังภพภูมิเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย มันจะมีแค่สี เนี่ยครับสีฟ้าเอ้ยสี สีฟ้าสีน้ำเงินนะครับสีฟ้าสีน้ำเงินครับ สีเขียวสีเหลือง สีม่วงสีแดงนะครับซึ่งมันก็จะได้มันก็จะเรียกได้แค่พลังของอสูรน่ะ อย่างได้อย่างได้อย่างละสีนะครับก็คือมาตรงนี้นะครับแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วนะครับทางตัวเกมได้เพิ่มพลังใหม่ที่จะบอกคือการปลดล็อกตรงกลางนี้นะครับ ก็คือเป็นพลังแห่ง เอ่อรอยเป็นพลังภพภูมินะครับแต่ว่าเป็นพลังรอยแยกนะครับประมาณนี้นะครับอืมซึ่งจะมาสอนนะว่าปลดล็อกยังไงนะครับโอเคไปเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ทั้งอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ไปดูเลยว่าทำไงนะครับอันดับแรกผมขออนุญาตเก็บของสักเล็กน้อยนะครับอืม ปลูกแล้วเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว ผมปลูกอะไรอ่ะทำไมมันได้ของดีจัง โอเคประมาณนั้นนะครับไปดูกันนะครับโอเค โอเคนะวิธีการปลดล็อกง่ายๆนะครับอันนี้ผมปลดล็อกไปแล้วนะครับผมเห็นไหมก็ พลังอสูรตรงนี้นะครับ เออมันเรียกพลังอะไรนะ พลังแห่งภพภูมินะครับตรงนี้นะครับอืม วิธีการปลดล็อกนะครับก็เพียงแค่คุณไปเล่น ในโหมดของ รอยแยกนะครับให้ชนะนะครับ ด่านใดด่านหนึ่งก็ได้นะครับเออระดับไม่ใช่ด่านใดด่านหนึ่งระดับใดก็ได้นะครับตัวเกมก็จะ เออ ปลดล็อกให้เราเองนะครับแล้วต่อมาพี่ครับผมปลดล็อกแล้วแล้วทำไมผมจะหาหินอะไรยังไงนะครับ โอเคก็คือหินจะจะอยู่ตรงนี้นะครับชำระเสร็จก็คือชำระ เออเขาเรียกว่าชำระอะไรนะ ชำระ จิตภพภูมินะครับประมาณนั้นวิธีการหาก็ง่ายๆนะครับ ไปหาเล่นคือเล่นด่านเนี้ยด่านในเอโหมดไหนก็ได้ชนะนะครับมันตัวเกมก็จะ drop มาให้เราสักหนึ่ง เออสักสักหนึ่งลูกนะครับแล้วก็รอเวลาประมาณมันจะเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับมันก็จะเฉลี่ยมานี้ครับ ส่วนการเล่นก็คือ เล่นไปก็ชนะนะครับมันก็จะ drop ประมาณนั้นแต่ต่อมาคือเหรียญพวกเนี้ย มันจะเล่นได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับถ้าคุณเล่นมากกว่าสี่ครั้งแล้ว เออเล่นชนะนะเล่นชนะมากกว่าสี่ครั้งแล้วพลังจิตพูดตรงเนี้ยมันมันยังเออไม่เสร็จมันก็จะเก็บไม่ได้นะครับประมาณนั้นนะครับอืมเราต้องรอให้เสร็จก่อนเนาะก็คือง่ายด้วยเล่นเล่นแค่สี่ตานะครับเออแล้วก็รอให้มันรีเสร็จก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับชิวๆนะครับแต่ด่านนี้ผมเล่นได้ว่าเล่นง่ายว่าชิวนะครับ ต่อมาอันนี้ก็ เออนี่เป็นคือมันหลอมเสร็จก็เมื่อเราหลอมเสร็จมันจะสุ่มเออเขาเรียกว่าจิตพูดนะครับเออประมาณนั้นนะครับไม่ใช่จิตภูมินะครับอืมให้เรามาเล่นนะครับก็ถ้าเป็นตัวละครที่ไม่ตรงกับของมันมันก็ใส่มันก็ใส่ของมันไม่ได้นะครับผมนะครับอันนี้ผมก็รอดูนะ อ่าผมขอหลอมอันนี้ก่อนนะครับ แต่นี่ดีหน่อยคือมันสามารถที่จะ หลอมแบบตัวอื่นได้นะครับอืม ผมเออโอเคผมขอหลอมเออกินโซสักเล็กน้อยให้ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับเพราะว่าจิตพูดผม คือมันเยอะมากนะครับผม จิตภูมินะครับมันเยอะมากนะครับแล้วแล้วมันไม่ใช่ตัวละครที่ผมจะเล่นได้ไงนะครับ โอเคขอเอาตัวแบบสีเหลืองไม่ค่อยใช้นะครับมาแลกก่อนนะครับ เอากินโซผมเอากินโซนะครับตกลงนะครับ ได้กินโซครับประสานรวมถือว่าดีอยู่นะนะครับ โอเคบานนี้นะผมแล้วก็ใส่ก็ง่ายๆนะครับใส่นี้ก็ได้นะครับชิวๆนะครับลอมรวมพูด โอเคขอพูดหนึ่งนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพูดถึงการหลอมการอะไรอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนี้แค่ พูดถึงเรื่องแค่ปลดล็อกละกันนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับใส่ก็แค่ลากมาใส่นะครับจบ นะครับชอบกดไลค์นะครับบ๊ายบายครับผม